สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น เอส พี หนึ่งเก้าแปด นะครับ ในวันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารจากเพจงานประจำปีทั่วไทย ซึ่งเป็นโพลสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ ก็สามารถโหวตคะแนนให้กับศิลปินที่ท่านรักได้เลยนะครับ เป็นการร่วมสนุกไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ ว่าศิลปินชายหญิงท่านใดจะมีคะแนน และเป็นที่รักและชื่นชอบมากที่สุดนะครับ และจะมีการสรุปผลคะแนนในอันดับต่อไปนะครับ ในขั้นตอนการโหวตคะแนนนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเลื่อนดูรายชื่อศิลปินที่ท่านรักนะครับ เริ่มจากศิลปินหญิง ก็จะมีรายชื่ออยู่ทั้งหมด แปดสิบแปด รายชื่อสำหรับศิลปินชายก็จะมีรายชื่อทั้งหมด ห้าสิบห้า รายชื่อ สำหรับการเลือกโหวตผลคะแนนก็คือ ให้กดตรงช่องสี่เหลี่ยมนะครับและจากการอัปเดตล่าสุดนะครับ คะแนนล่าสุดจากวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศิลปินฝ่ายหญิงที่นำอยู่ตอนนี้ก็คือ แอนอรดี คะแนนอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบสอง คะแนนนะครับ คนที่สองก็คือ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คะแนนอยู่ที่ สองพันสองร้อยสามสิบ คะแนน คนที่สามก็คือ น้องยูกิไหทองคำ คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนนนะครับส่วนศิลปินฝ่ายชายที่นำโด่งอยู่ตอนนี้ก็คือ บอยศิริชัย คะแนนอยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับ ตามมาด้วยลูกชายไรอัน กาดบัณฑิต คะแนนอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบแปด คะแนน และอันดับสาม วิกไฮเปอร์ คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ คะแนนนะครับ และนี่ก็คือการอัปเดตคะแนนล่าสุด จากวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สี่ มกราคม และคุณผู้ชมนะครับ ก็สามารถร่วมสนุกกันได้เรื่อยๆ แล้วจะมีสรุปว่าศิลปินท่านใดมีคะแนนที่ เอฟ ซี Fan Club ชื่นชอบมากที่สุดนะครับ และทางช่องของเราจะอัปเดตในครั้งต่อไป ช่วยกันโหวตคะแนนให้กับศิลปินกันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ